หน้าตาอย่างนี้พูดอีสานได้ไหมเนี่ย
ว่าวได้
พ่อ
อีพอ
แม่
อีแม่
น้องสาว
อีหลา
เมีย
รู้จักไหมผลไม้ภาษาอีสาน
ฮู้จัก
มะละกอ
บักฮุง
มะนาว
บักนาว
มะม่วง
บักม่วง
บลูเบอร์รี่ <laughs> จังหวัดอะไรชอบตกปลา
เพชรบุรีอยู่ใกล้ทะเล
ผิด จังหวัดร้อยเบ็ด
จังหวัดอะไรพ่อครัวชอบ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ผิด จังหวัดเขียงใหม่ จังหวัดอะไรพ่อครัวไม่ชอบ
จังหวัดเขียงหาย จังหวัดอะไรมีแต่ข่าวตลก
จังหวัดยะลา
ผิด จังหวัดศรีสะเกษข่าวเคเค
จังหวัดอะไรมีแต่เด็ก
จังหวัดอะไร
นครปฐม
จังหวัดอะไรมีแต่คนฮอตฮอต
กรุงเทพ
ผิด จังหวัดภูเพชร
จังหวัดอะไรไก่เยอะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดตาก
จังหวัดอะไรเป็ดเยอะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดร้อยเป็ด จังหวัดอะไรเห็ดเยอะ
จังหวัดภูเก็ต
ผิด จังหวัดร้อยเห็ด จังหวัดอะไรผู้หญิงชอบ
พัทยา
ผิด จังหวัดร้อยเสร็จ
จังหวัดอะไรมีแต่ของหวาน
ราชบุรี
สมุทรสาคู
จังหวัดอะไรมีแต่นักเจาะ
ราชบุรี
ผิด นครสวรรค์
จังหวัดอะไรดูทีวีแล้วมีความสุข
จังหวัดตาก
ผิด จังหวัดประจวบทีวีขัน
จังหวัดอะไร อาบน้ำประหยัด
ประจวบทีละขัน
ถูก
จังหวัดอะไรตามหาญาติ
จังหวัดญาติหาย
จังหวัดยะลา จังหวัดอะไรน่ากินน่ากิน
น่าน
จังหวัดราชบุรี จังหวัดอะไรเป็นมะเร็ง
ประจวบคีรีขันธ์
ผิด สิงห์บุรี จังหวัดอะไรมีอวัยวะในร่างกาย
นครสวรรค์
ผิด นครราชสีมือ จังหวัดอะไรมีอวัยวะในร่างกาย
สุพรรณบุรี
ผิด จังหวัดนครปฐม จังหวัดอะไรมีอวัยวะในร่างกาย
นครปฐม
ผิด นครพนมมือ จังหวัดอะไรมีอวัยวะในร่างกาย
น่าน
ชุมพวง
มีแต่ชุมพร
จังหวัดอะไรมีอวัยวะในร่างกาย
เพชรบุรี
จังหวัดสตูล
จังหวัดอะไรมีอวัยวะในร่างกาย
จังหวัด นครปฐม
ผิด ประจวบทีละแขน จังหวัดอะไรมีอวัยวะในร่างกาย
จังหวัดอะไร
ประจวบคีรีขันธ์
จังหวัดอะไรมีอวัยวะในร่างกาย
นครพนม
เชียงไข่ จังหวัดอะไรขี้เมา
จังหวัดอะไร
ลำยอง
จังหวัดอะไรชอบเต้น
จังหวัดลำไทย
ผิด จังหวัดลำตัด ฟังแล้วก็ สลับกันนะ ปุ้ยเป็น
เรานี่พูดอีสานได้ไหมเนี่ย
ได้
พ่อ
อีพอ
แม่
อีแม่
น้องสาว
อะไรวะ
อีลาโธ่ เอาไว้
ผิดจังหวัด ศรีสะเกษข่าวโคเคเค ผิดจังหวัด ภูเห็ด
หลอยเห็ด
ร้อยเห็ด
เนี่ยไม่จำอะไร
บลูเบอร์รี่ ดี เอาไหม